แป๊ะซะเพื่อนสนิทแตงโมแฉเบื้องหลังนักร้องขี้เก๊กทำแตงโมตรอมใจค่ะ ร้อนแรงไม่ไหวค่ะ เมื่อล่าสุด บังแจ็คผู้ที่ครอบครองมือถือของดาราสาวผู้ล่วงลับอย่างคุณแตงโมนิดา พัชรวีระพงษ์และก็ได้ไปเห็นแชทนะคะของคุณแตงโมและก็นักร้องหนุ่มสุดขี้เก๊ก อดีตคนรักค่ะ ซึ่งบังแจ็คเห็นแล้วรับไม่ได้คุณผู้ชมก็เลยได้มีการแท็กทีมกับคุณแป๊ะซะ คุณแป๊ะซะเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมค่ะ ที่อยู่ร่วมกินร่วมนอนกับคุณแตงโมมานานหลายปี และก็รู้เห็นเรื่องราวในครอบครัวของดาราสาวเป็นอย่างดี ก็ได้ออกมาไลฟ์สดแฉนักร้องหนุ่มแบบจัดเต็มเลยคุณผู้ชม ทั้งเรื่องของนิสัยนักร้องหนุ่มนะคะที่ไม่มีความเป็นผู้นำคุณผู้ชมมาก็มาแต่ตัว แถมยังขี้งก พอเลิกกันเนี่ยค่าไฟยังทวง แล้วก็เรื่องของครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยก็แรงไม่แพ้กันคุณแป๊ะซะบอกว่าครอบครัวฝ่ายชายไม่ได้มองว่าคุณแตงโมเป็นครอบครัวเดียวกับเขาเลย พอเลิกกันก็บล็อกทุกช่องทาง ส่วนฝ่ายชายเองค่ะ ก็ปล่อยให้กระแสแฟนคลับโจมตีฝ่ายหญิงทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง โดยบังแจ็คได้พูดในไลฟ์สดนะคะบอกว่าแตงโมเคยจับได้ว่านักร้องคนนี้ไปแอบกินกับดาราผู้หญิงหน้าใหม่ ซึ่งพอแตงโมจับได้แตงโมก็เลยถาม มันก็หาเรื่องทะเลาะกับแตงโมแตงโมเนี่ยก็อ้อนวอน และแตงโมก็ให้อภัยแล้วก็กลับไปคืนดีกัน ขอให้กลับมาคบกันเหมือนเดิม แต่ว่ามันเนี่ยสันดานยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ ส่วนด้านคุณแป๊ะซะค่ะ ก็บอกว่าแตงโมเนี่ยมันก็มีนิสัยอย่างหนึ่งเลยนะ มันชอบเปย์ผู้ชาย มันชอบเปย์ชอบดูแลผู้ชาย แล้วโมเนี่ยก็เป็นคนให้อภัยกับอะไรที่ผิดแบบนี้ได้ตลอด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ไม่มีอะไรมาเลย มาก็มาแต่ตัว ตอนนั้นเนี่ยคุณแป๊ะซาก็อยู่ด้วย จะเรียกคนนั้นว่านักร้องขี้เก๊กแล้วกัน คนนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาเลย แม้กระทั่งรถเนี่ยก็มีแค่มอเตอร์ไซค์วินเทจหนึ่งคันเท่านั้น แตงโมก็ซื้อ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ให้หนึ่งคัน เพื่อเอาไว้ใช้งาน แต่ว่าตอนเลิกกันเนี่ยเขาก็เอามาคืนโมนะ ซึ่งพอโมเอามาใช้ แฟนคลับผู้ชายเห็นก็มาด่าแตงโมอีก หาว่าแตงโมหน้าด้าน อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงเอารถผู้ชาย แต่ว่าแตงโมเนี่ยไม่ยอมออกมาพูดเลยนะว่ารถนั้นเนี่ยไม่ใช่รถของผู้ชาย แต่เป็นรถที่ผู้ชายคืนเขามา ซึ่งโมมันก็ยอมโดนด่าแหละ แล้วโมมันก็ยอมโดนด่าอีกว่าสาเหตุที่เลิกกับผู้ชายคนนี้เป็นเพราะว่าโมมีคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลย แต่ว่าโมเนี่ยก็ปล่อยให้คนด่าไป โมบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนด่ามันเยอะแล้ว จะเกลียดเพิ่มอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไร ซึ่งคุณแป๊ะซะยังได้เล่าค่ะว่าช่วงนั้นเนี่ยตนอยู่กับโมตลอดอยู่ด้วยกันสามคนในบ้าน มีคุณแป๊ะซะ มีคุณโมและนักร้องคนนั้น ก็จะเห็นเหตุการณ์และเรื่องราวของสองคนนี้ตลอดเวลา และแม้กระทั่งเสื้อผ้าโคมฮาร์ดก็ไม่มีปัญญาซื้อ โมต้องเป็นคนซื้อให้หมด แหวนมั่นแต่งงานโคมฮาร์ดฝังเพชรก็เงินโม โมเนี่ยให้ทุกอย่างหมดเลย ค่าน้ำค่าไฟในบ้านโมก็จ่าย วันที่โมไม่มีตังค์วันนั้นเนี่ยไม่มีงานเลย แต่ไอคนนั้นเนี่ยยังพอมีงานบ้าง โมยืมตังค์นักร้องชาย นักร้องชายเนี่ยก็ทวงเงินนะคะ ทวงค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ด้วยกัน คิดว่าผู้ชายแบบนี้เนี่ยเป็นแบบไหนล่ะ โมเนี่ยมันก็เจอแต่ผู้ชายแบบนี้ตลอดเลย ซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งกระแสสังคมแบนคู่รักคู่นี้ คนสาปแช่งเกลียดโมเยอะมาก คนก็ห่วงฝ่ายชายแต่ไม่เคยมีใครเห็นใจเข้าใจโมเลย มันก็แย่เหมือนกัน จนมาตอนนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจแตงโมแล้วหรือยัง เพราะว่าแตงโมไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยทำให้ฝ่ายชายเสียหายเลย และมันก็ยังมีอีกร้อยแปดพันเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟัง เวลาทะเลาะกันหลายๆคนก็มองด้วยภาพลักษณ์ภายนอก อาจจะมองว่าฝ่ายชายเป็นคนง้อฝ่ายหญิง แต่ส่วนใหญ่แล้วโมเนี่ยเป็นคนง้อผู้ชายมากกว่า โมรักมากทุ่มเทมาก ผู้ชายไม่มีความเป็นผู้นำเลยสักอย่าง เหตุผลที่ต้องเลิกกัน เหตุผลที่ต้องแยกออกมา ก็เพราะแบบนั้นแหละ โมเนี่ยมันรับไม่ได้จริงๆ แบบที่บางแจ็คบอกนั่นแหละ เขาเนี่ยทำผิดซ้ำซาก โมก็ให้อภัยจนไม่ไหว แต่เขาก็ทำตัวเหมือนว่าตัวเองเป็นพระเอก ทำผิดซ้ำแล้วก็บอกว่าอย่าให้อภัยเขาอีกเลย ผมมันไม่ดี ผมมันไม่คู่ควร แล้วก็คือจะห่างยังไงก็จะเลิก แล้วก็ไปประกาศบนเวที ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยคุณแป๊ะซะอยู่กับคุณแตงโมตลอดเวลา โมได้ยินคำพูดอะไรแบบนี้เนี่ยมันแทงใจเหมือนกัน เหมือนเขาเองจะไม่กลับมาแล้ว ก็คือเขาไม่ได้กลับมาเลยนั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นโมก็รู้ตัวแล้วแหละว่าคงจะไม่มีผู้ชายคนนี้เคียงข้างเขาอีกต่อไป เพราะผู้ชายคนนี้จะไม่อยู่กับเขาแล้ว ง้อเท่าไหร่ก็ไม่ โมก็เลยตรอมใจ กินยาตามข่าวเมื่อสิบปีที่แล้ว และกลับกลายเป็นว่าคนก็ยังด่ายังสาปเพื่อนผมอยู่ตลอดเวลา ทุกคนไม่รู้หรอกว่าผู้ชายคนนี้พูดถึงแฟนคลับเขายังไงบ้าง มันเลวร้ายมาก แต่ผมเนี่ยไม่พูดหรอก มันไม่ใช่เรื่องของผม แต่ก็เสียใจที่วันนี้โมไม่ได้มาเห็นเอง ซึ่งนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางครอบครัวของฝ่ายชายเองนะคะ ก็มีเรื่องราวเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปฟังเสียงจากคุณแป๊ะซะเองหน่อยดีกว่าค่ะ
ทำร้ายจิตใจโมทำร้ายความรู้สึกโม รวมไปถึงถ้าผมพูดทุกคนจะต้องตกใจ ครอบครัวฝ่ายชายด้วยนะครับ ถ้าใครรู้นะ
มี มี
ใครรู้หรือใครได้อ่าน โมพยายามจะถามตลอดเวลาว่าหนูไม่ใช่ครอบครัวของคุณหรอกหรอเพราะโมเข้าใจว่าโมอ่ะ คือครอบครัวของเขาแล้ว แต่ฝั่งนั้นนะครับฝั่งนั้น บล็อกโมทุกทางจนโมไม่เหลือช่องทางการติดต่อเลยจะต้องติดต่อผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เท่านั้นทุกคนคิดเอานะครับ สงสารโมมาก
โอ้ถึงว่าแล้วทำไมเขาคุยทาง เอส เอ็ม เอส
เพราะว่าเขาปิดกั้นทุกอย่างแจ็คบล็อกทุกอย่างมึงเอาแล้วกันนะ เขารักลูกเขาไม่เกี่ยวกูเข้าใจไม่เกี่ยว แต่เพื่อนผมเนี่ยนะมันมีค่ามากเหลือเกินระดับนางเอกระดับประเทศขนาดนั้นต้องไปง้องอนแบบนั้น เฮ้ย นี่แหละครับ ชีวิตแตงโมภัทรธิดาที่น่าสงสารของทุกคน แหมลูกชายเลิศพี่ปุ๊กลูกชายก็เลิศเลอ perfect เหลือเกินเนาะแหมแต่เป็นไม่อยากได้เพื่อนเรา
เจ้าชู้ไง
พิเศษพิโสมาจากไหนผมถามทุกคนเข้าใจหรือยังผมเข้าใจว่าทุกคนอ่ะตอนนั้นอาจจะเข้าใจแตงโมผิดนะครับ อืม เข้าใจแตงโมผิด ทุกคนสาบโม ทุกคนว่าโม ว่าโมไม่เหมาะกับฝ่ายชายบ้างแหละ ผู้ชายไม่ควรมาเจอผู้หญิงคนนี้ล่ะ ผู้ชายควรได้ผู้หญิงคนอื่นบ้างล่ะเป็นไงครับ ตอนนี้รู้สึกแล้วหรือยัง นะครับ วันนี้เป็นวันเกิด
คนนี้ใครนอนอยู่
อ่าคนนั้นแหละกูดูปากกูก็รู้ละใคร
ห้าสิบนาทีสิบเอ็ดวิ
อืม
เริ่มจาก แล้วก็อีกหลายอย่างตามมาแล้วก็ไป
หรอ
นอนตาย บอกไว้เลยว่า ไอ้แป๊บมึงไม่เกี่ยว จากตัวกูคนเดียวนะมึงไม่ออกมาแก้ข่าวให้กับแตงโมมึงด่าตายแน่กูจะเปิดแจ่มแจ่มแน่ บอกไว้เลย ฝากแค่นี้แหละ อ่ะมึงเล่าต่อเดี๋ยวกูหาแชทให้มึงก่อน
แล้ววันนี้มึงรู้ป่ะวันเนี้ย นางแฟนมันปัจจุบันอ่ะที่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 อาจจะต้องเลิกกันน่ะผู้หญิงนะนะที่เป็นดาราวันนี้วันเกิดน้องเขาด้วยนะมึง วันนี้วันเกิดน้องเขาเป็นของขวัญชิ้นที่อาจจะเศร้าที่สุดในทุกๆปีแต่ผมเชื่อว่าน้องนะครับน้องผู้หญิงดาราผู้หญิงคนนั้น ผมเชื่อว่าน้องหาได้ดีกว่านี้เป็นร้อยเท่าล้านเท่า นะครับอย่าไปหลงคารมมันอย่าไปเชื่อคารมเขานะครับ นะครับ จริงๆใช่วันนี้วันเกิดน้องเขานะครับวันนี้วันเกิดน้องเขา พี่พี่อากินขอกินขนมกันขอบคุณนะครับ หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะลูกนะ ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นของขวัญที่จะทำให้เราได้เจอเจอกับคนที่ดีขึ้น เจอคนที่ดีกว่า นะครับ เขาเหมาะสมกันครับคู่นั้นที่เขาได้การเจอกันนะครับ กับเอ่อกับผู้จัดการคนใหม่ของเขากับพี่น้องน้องคนนั้นนะครับ
คือ แตงโมเคยจับนักร้องคนนี้ได้
อ๋อ
หมูไม่ใช่หมูนะโม ที่เขาตั้งชื่อไว้ในคอนแทคของแตงโม
เออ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  อืม
แต่กูก็เข้าไปอ่านข้อความโอ้โห เดี๋ยวกูแคปหน้าจอส่งให้มึงเดี๋ยวมึงโลมึงจะร้องไห้แน่
เออจัดให้กูหน่อยเอาส่งมาให้หน่อย
มึงน่าจะรู้จัก ดาราน้องผู้หญิงคนหนึ่งแต่คือมันไปกิน ดาราผู้หญิงหน้าใหม่ แล้วแตงโมจับได้
อืม
แตงโมก็ถามมันก็หาเรื่องทะเลาะกับแตงโม
อืม
แล้วแตงโมก็อ้อนวอนแตงโมก็ให้อภัยแล้วแตงโมก็ไปคืนดีแตงโมก็ให้มันแบบกลับมาคบกันเหมือนเดิมแต่มันสันดานมันยังไงก็อย่างนั้นแหละ
อ่ะจะเล่าให้เรื่องนะคนนี้นะไม่ต่างอะไรกันกับ คนที่ ชื่อ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไม่ต่างกันเลยนะครับแตงโมเนี่ยนะมีนิสัย มีนิสัยของมันอย่างหนึ่งมันชอบเปย์ผู้ชาย เขาชอบเปย์เขาดูแลผู้ชาย เออเขาเปย์ผู้ชายแล้วโมก็เป็นคนที่ให้อภัยกับสิ่งที่ผิดแบบเนี้ยได้ตลอด กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ ไม่มีอะไรมาเลยมาแต่ตัวนะครับทุกคนฟังผมไว้นะครับนี่คือสิ่งที่ตอนนั้นจะไล่ฟังตอนนั้นกูอยู่ด้วยกูจะเรียกคนนั้นว่าขี้เก๊กแล้วกันนะครับ ผู้ชายขี้เก๊ก นะครับ นักร้องขี้เก๊ก คนนั้นไม่มีอะไรมาเลยแม้กระทั่งรถก็ไม่มีมีแค่มอเตอร์ไซค์วินเทจหนึ่งคันเท่านั้นแตงโมซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ให้หนึ่งคัน นะครับเพื่อเอาไว้ใช้ นะครับแต่ตอนเลิกกันเนี่ยเขาก็เอามาคืนโมเอามาคืนโมแต่ปรากฏว่าโมเอามาใช้แฟนคลับของฝั่งผู้ชายเนี่ยเห็นก็มาด่าโมอย่างเลยว่าโมหน้าด้านอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเอารถผู้ชายจริงๆแล้วโมมันก็ไม่ยอมออกมาพูดว่ารถมัน ไม่ใช่รถผู้ชายผู้ชายเขาคืนมา อะไรอย่างนี้โมมันก็ยอมด่า แล้วโมเนี่ยนะ มันก็โดนด่าอีกก็คือมีคนเขาเข้าใจมันผิดว่าสาเหตุที่เลิกกันกับผู้ชายคนนี้นะนักร้องคนนี้เนี่ยเพราะว่าโมมีคนอื่น จริงๆแล้วไม่ใช่คนก็ลุมด่าโมก็ปล่อยให้คนด่าโมโมบอกว่าตอนนี้คนก็ด่าเยอะแล้วคนจะเกลียดมันเพิ่มอีกสักหน่อยก็คงจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโมพูดแบบนี้จริงๆช่วงเวลานั้นกูอยู่กับโมตลอดแจ็ค กูอยู่กันสามคนในบ้านนะมีกูมีนักร้องคนนั้นแล้วก็มีโมสามคนกูอยู่ด้วยกัน กูก็จะเห็นเหตุการณ์รู้เรื่องราวของความรักของสองคนนี้ตลอดเวลานะครับว่ามันเป็นยังไง แม้กระทั่งเสื้อผ้าเสื้อโคมฮาร์ดนี่ก็ไม่มีปัญญาซื้อ โมซื้อให้หมดเลยเสื้อกงเสื้อกล้ามโคมฮาร์ดอะแจ็ค โมซื้อให้แหวนอะแหวนแหวนแหวนแต่งงานแหวนมั่นแต่งงานที่เป็นเป็นโคมฮาร์ดอะฝั่งเพชรอะ ก็เงินโมนะครับ นั่นก็เงินโม โมให้หมดเลยทุกอย่าง ประมาณนี้ ค่าน้ำค่าไฟในบ้านโมก็จ่าย โมไม่มีตังค์มันนะไม่มีงานแต่โนแต่คนนั้นยังมีพอมีงาน โมยืมตังค์นักร้องชายนักร้องชายทวงเงินนะคะ ทวงเงินนะคะทวงตังค่าไฟค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ด้วยกันน่ะ วังมึงว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหนอ่ะ อืมเขาเป็นผู้ชายแบบนี้แจ็คโมนะมันเจอแต่ผู้ชายแบบนี้เว้ยแจ็คมึง กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงต้องต้องเจออะไรแบบนี้ตลอดเวลา นะครับ คนก็ด่ามันเยอะตอนนั้นคนสาปคนแช่งเยอะไม่มีอยู่ช่วงหนึ่งอะแจ็ค ที่ตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆ กระแสในสังคมประเทศไทยเนี่ยแบนคู่รักคู่เนี้ยสองคนเนี้ย คนสาปแช่งตลอดคนเกลียดโมเยอะมาก คนห่วงฝ่ายชายเยอะมากห่วงนะเป็นห่วง take care ฝ่ายชายแต่ไม่เคยมีใครที่จะเห็นใจและเข้าใจโมเลยด่าแต่โมอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงเลือกทำไมทำไมผู้ชายถึงเลือกโมอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยโมมันก็ แย่นะครับจนตอนนี้ทุกคน เข้าใจแตงโมแล้วหรือยังครับเพราะว่าโมเนี่ยไม่เคยออกมาพูดไม่เคยออกมา ทำให้ฝ่ายชายรู้สึกเสียหายไม่เคยมีชื่อเสียงเสียหายอะไรเลยนะครับ
You too. Have a good night.
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังมีอีกร้อยแปดพันไปหมดเลยร้อยแปดพันเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยที่อยากจะเล่าให้ฟังแต่อันนี้เท่าที่นึกได้นะแจ็คที่จะเล่าให้ฟังก็คือความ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 เฮ่ของเขาว่าเป็นแบบนี้
มึงเล่าเรื่องก่อนเดี๋ยวกูหาหาแชท
อืม ได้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 แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับเวลาทะเลาะกันนะครับ ผู้ชายคนนี้ไม่เคย หลายคนมองนะครับว่าภายนอกหรือว่าด้วยภาพลักษณ์ข้างนอกอาจจะมองว่าฝ่ายชายเป็นฝ่ายง้อผู้หญิง แต่ซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วโมจะเป็นคนง้อ ผู้ชายมากกว่า เหตุผลที่เลิกกัน เหตุผลที่แยกตัวออกมาแล้วเลิกกันแบบนั้นแล้วคุณคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะ ที่โมรับไม่ได้ก็เพราะว่าเมื่อกี้แหละที่บางแจ็คพูดเมื่อกี้แหละครับเรื่องเมื่อกี้เขาทำซ้ำนะครับทำผิดซ้ำจนโมรู้สึกว่ามันไม่ไหวโมก็ให้อภัยแต่เขาบอกว่าเขาก็นะพูดทำตัวเหมือนเป็นพระเอกนะครับบอกว่า เหมือนเขาทำผิดซ้ำๆอย่าให้อภัยเขาอีกเลยเขาไม่ดีพอเหมือนในพระเอกอะเหมือนพระเอกพระเอก เอ็ม วี เลยผมผมมันไม่ดีผมมันไม่คู่แบบเนี่ยเรามันไม่คู่ควรกับเธอ แล้วก็คือจะห่างก็คือยังไงก็คือไม่ยอมไปเลิกอะยังไงก็เลิกแล้วก็ไปประกาศบนเวที ประมาณนั้นมันก็เลยทำให้เพื่อนผมเนี่ยคนนี้นะครับ ช่วงเวลานั้นผมอยู่กับโมตลอดเวลา เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เลยตอนนั้นอยู่กับโมอยู่บนเครื่องบิน นะครับ เสร็จปุ๊บโมได้ยินคำพูดอะไรแบบนี้มันแทงหัวใจแล้วเหมือนกับว่าเขาจะไม่กลับมาแล้วแล้วคนผู้ชายคนนั้นก็ไม่กลับมาเลยนะ นะครับ เขาจะฟ้องอะไรอ่ะ จะมาฟ้องอะไรไม่ได้พูดชื่อเขาจะมาฟ้องอะไรผม ผมไม่ได้พูดชื่อซะหน่อยว่าเป็นใคร
อ๋อต้องต้องฟ้องกูนี่
ผมไม่ได้พูดชื่อเขาจะมาฟ้องอะไรผมเออ
ต้องมาฟ้องนี่
อืม
อยากจะฟ้องเหรอมาฟ้องนี่
นะครับผมไม่ได้พูดชื่อเลยสักนิดนะครับ เออแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมเคยรู้จักกับเขานะครับ อืมประมาณนั้นนะครับมันทำให้แล้วโมเนี่ยก็ก็รู้สึกเหมือนเขาไม่กลับมาเหมือนเดิมคือมันจะคือโมโมโมรู้เลยว่า เขาจะไม่มีผู้ชายคนนี้อยู่เคียงข้างเขาอีกต่อไปแล้วเพราะผู้ชายคนนี้ จะไม่อยู่กับเขาแล้ว ง้อเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ยังไงก็โมก็เลยตรอมใจนะครับแล้วก็เลยกินยาตามข่าวที่ผมที่ที่ที่ผมเคยเคยเสนอไปนำเสนอไปเมื่อหลายสิบเมื่อประมาณหนึ่งสิบปีที่แล้วนะครับ กลับกลายเป็นว่าคนก็ ยังด่าแล้วก็ยังสาปแช่งเพื่อนผมคนนี้อยู่ตลอดเวลา นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลย นะครับพวกคุณไม่รู้หรอกนะครับว่าผู้ชายคนนี้พูดถึงแฟนคลับเขายังไงบ้าง มันเลวร้ายมากเลยนะครับแต่ผมไม่พูดมันไม่ใช่เรื่องของผมนะครับรักกันให้มากๆที่ไปว่ายแม่น้ำ อันนี้เดี๋ยวว่ากัน ผมเสียใจตรงที่โมนะครับ ไม่ได้มาเห็นตอนนั้นโมเสียใจมากนะครับผมเสียใจแทนโมจริงๆนะคนมาด่า คนมาด่าเยอะมากคนมาว่าโมเยอะมากไม่มีใครเข้าใจโมเลย จริงๆแล้วคิดดูสภาพจิตใจเพื่อนผมแบบรู้สึกยังไงทุกคนรู้เปล่าเออมันแย่จริงนะครับมันมันแบบมันเกินแบบ เออมันแย่จริงๆอ่ะมันแย่มากๆนะครับเนี่ยแหละอยากจะขอบคุณมากครับพี่ปุ๊กกี้พี่ปุ๊กกี้สวัสดีครับเจอยังแชทอ่ะ
หาอยู่
โอเคแปลพูดเรื่อยๆนะประมาณนั้นนะครับจนวันนี้
คนนี้อ่ากูถามหน่อยคนนี้เป็นใคร
อะตอมไงอะตอมอะตอมเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนกูเพื่อนโม
เพื่อนโมใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนโมเพื่อนรักโมเลยกัลยาณมิตร
ไอไอไอไม่รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้นะไม่น่าจะรู้จัก เอ๊ะน่ารู้จักกูไม่แน่ใจว่าวันที่โมแต่งงานอะอะตอมไปไหมกูจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อน แต่ไม่แต่ว่าแต่น่าจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักฝ่ายชายเป็นการส่วนตัวไม่รู้จัก ทำไมอ่ะ
มันหาว่า โมเป็นชู้กับเขา
โอ้ย จริงเหรอ
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้แชทแชทที่เขา ที่แชทคุยกันเนี่ยมันจะมีบางรูปภาพที่แบบเปิดไม่ได้ไง อ่า แต่
มึงมันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยไหนแล้วไอไอสองไอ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 อะตอมกับไอโมอ่ะเป็นเพื่อนกัน
กูรู้ไงกูรู้ไงกูก็เลยถามมึงอีกรอบหนึ่งเพราะ
เออ
กูก็ถามมึงอีกรอบหนึ่งไง
มันเป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนกันแบบรักกันมากเป็นกัลยาณมิตรกันมึงคิดดูอ่ะโมนับถือคริสต์แต่โมไปงานบวชพุทธของอะตอมอ่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันมันเป็นกัลยาณมิตรกัน